สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้จะมาทำกล้วยหอมอบนะคะ ก็ใช้กล้วยหอมที่ยังมีสีเขียวอยู่แบบนี้นะคะ มีสีเหลืองได้นิดหน่อยค่ะนำมาปอกเปลือกนะคะ อาจจะปอกเปลือกยากสักหน่อยเพราะยังมีความดิบอยู่ค่ะ ต่อจากนั้นก็นำมาหั่นนะคะ ถ้าใครชอบกรอบกรอบก็หั่นบางๆค่ะ แต่ถ้าใครหั่นหนาขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นกรอบนอกนุ่มในค่ะ ต่อจากนั้นก็ทาเนยขาวหรือน้ำมันพืชที่หม้ออบค่ะ แล้วก็นำกล้วยที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยลงมาวางในหม้อเลยค่ะ ใครจะใช้เตาอบหรือหม้อทอดไร้น้ำมันแบบนี้ก็ได้นะคะ เริ่มต้นนะคะก็อบไปที่ 9-10 นาทีก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นำมากลับค่ะ กลับด้านทั้งหมดทุกอันเลยนะคะ พอกลับด้านแล้วนะคะ ก็อบต่อไปประมาณแค่ 5 นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็นำมาใส่ภาชนะค่ะ เพียงเท่านี้ก็รับประทานได้ทันทีค่ะ ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจ